วันนี้ผมสุริยาในตัวแทนของกลุ่มพยายซีกรุ๊ป นะจะพามาชมสวนมะม่วงที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเจริญอินทรีย์พันธุ์ พี่ที่ดูแลสวนอยู่ก็ พี่สมพงษ์ นะครับพี่สมพงษ์ดูแลสวนอยู่ครับแล้วก็ ผู้ที่แนะนำให้พี่สมพงษ์ได้ใช้ก็คือป้าปุ๊ นะป้าปุ๊ของเราเนี่ยนะครับ ก็อยากจะคุยกับพี่สมพงษ์เลยนะป้าปุ๊นะเราคุยกับพี่สมพงษ์เลยว่า
จ้ะต้องคุยค่ะ
พี่
ครับ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ใช้ปุ๋ยน้ำเจริญอินทรีย์พันธุ์ของเราแล้วเนี่ย ผลผลิตออกมานี่ ถือว่าดีไหม ในสายตาของพี่ที่เพราะว่าพี่ทำ
อ่า
มาแล้วหลายหลายรุ่นแล้ว
ครับ ครับคือว่าระดับชอบก็ถือว่าใช้ได้เลยครับประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ ช่วงกำลังคัดเม็ดอยู่
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอดูดินฟ้าอากาศก่อนว่าจะเป็นยังไงแต่ระดับดอกนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ
ครับ ไม่ได้นะครับมันก็แสดงว่าการปลูกมะม่วงนี่ไม่หมูนะพี่นะ
ไม่เลยครับ
เนาะถึงแม้ช่อจะออกมาเต็มช่ออย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเจอพายุหรือฝนตกใช่ไหม
ใช่ครับ
อาจจะทำถ้าช่อไม่แข็งแรงอาจจะทำให้ดอก
เสียได้เสียหายฮะ
เสียได้เสียหายได้นะครับฉะนั้นมันก็นำเกษตรกรก็น่าเห็นใจเนาะต้องต่อสู้กับดินฟ้าอากาศ
ครับผม
แต่ผมดูแล้วนะครับพี่รู้สึกว่าสวยงามมากเลยนะฮะลองกล้องลอง มองดูให้ทั่วนะครับ พี่พันธุ์อะไรครับพี่พันธุ์อะไรครับ
อันนี้เขียวเสวยครับ
เขียวเสวยเนาะ
อันนี้เป็นพันธุ์เขียวเสวยครับ
เขียวเสวย พี่ใช้เนี่ยไหนพี่ลองบอกวิธีการใช้นิดนึงครับว่าใช้ปุ๋ยน้ำเราแบบไหนนะครับ
อ๋อ
ถึงได้ผลดีขนาดเนี้ยครับ
คือเราจะใช้ก่อนที่จะออกดอกก่อนที่เราจะเร่งทำดอกนี่ประมาณ20 วันขึ้นไป
20 วันขึ้นไป ครับ
20 วันหลังจากที่ก่อนจะออกดอก20 วันแล้วก็ใช้มาตลอดทุก10 วัน
ครับ
จนถึงระดับช่อ ใกล้บานเต็มที่หยุดใช้
ครับเอาคือว่าหมายว่าช่วงนี้หยุดแล้ว
ช่วงนี้ต้องหยุดครับ
ช่วงนี้ต้องหยุดแล้วครับ
เพราะว่าแมลงจะเข้าผสม
อ๋
เรา
ผสม
อ
ต้องหยุด
เกสร
เพราะเราไปฉีดไม่
ครับ
ผสมเกสร
ได้แล้ว
ครับ ก็ <coughs> หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราต้องหยุด
ครับ
ก่อนนะครับ แล้วอัตราการใช้พี่ใช้ยังไงครับปุ๋ยน้ำเจริญอินทรีย์พันธุ์นะครับ
ผมใช้อยู่ที่
ป้าปุ๊โชว์หน้าตาปุ๋ยน้ำหน่อยนี
500 ซีซีต่อ1,000
่
ลิตรครับต่อน้ำ1,000 ลิตร
500 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตร
ครับ
ครับ แล้วก็ฉีดทุก
ฉีดทุก7 วันหรือ10 วัน
7 หรือ 10 วัน สวนตรงเนี้ย เนี่ยเรากล้องลองแพนู้นโอ้โหใหญ่เยอะมากๆเลยเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย เนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่
ตรงนี้ประมาณรวมทั้งที่ว่างด้วยตรงนี้มันจะตกประมาณ30 ไร่
30 ไร่
แต่เป็นสวนมะม่วงก็คงจะไม่ถึงอะขาดไม่เท่าไหร่แล้วครับ
ถามจริงๆอะพี่รู้ไหมปลูกมะม่วงไว้กี่ต้น
มะม่วงทั้งหมด500 600 ต้นแล้วครับ
600 ต้นหายไปต้นรู้ไหมเนี่ย
รู้ครับ
รู้หายไปต้นรู้ด้วย
เพราะเราฉีดยาทุกต้น
อ๋อใช่ใช่ใช่มันมีอะไรมีเขียวเสวยแล้วมีพันธุ์อะไรอีกไหมพี่
มีน้ำดอกไม้
มีน้ำดอกไม้มี
ส่วนมากจะเป็นเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้
โอ้แล้วครับแล้วอย่างนี้ผมอยากจะให้พี่พาพวกเราไปดู น้ำดอกไม้
ได้เลยครับ
นะครับพี่ดังนั้นเราตามไปดูน้ำดอกไม้กันนะครับ ครับตามไปดูน้ำดอกไม้กัน
ทางนี้เลยครับ
เอาละครับทีนี้พวกเรานะครับในกลุ่มของทีมงาน PIC Group เนี่ย จะพาพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดเข้าไปบุกสวนน้ำดอกไม้ซึ่งดอกงามสะพรั่งทั้งสวนเลยอ่ะตามพวกเรามาเชิญครับ
เนี่ยดูโคนเนี่ย
โอ้โหนี่
ดูดูดิ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงเป็นไงดู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหดูที่นี่
เยี่ยมมากเลยดูสิดู นี่โคนยังออกอ่ะคุณประภัยโชว์โคนยังออกโคนยังออกเห็นไหมนี่ ปุ๋ยเราเนี่ยสุดยอดฉีดที่ไหนออกที่นั่นบอกแล้วนี่เห็นไหม
ตอนนี้ก็ออกดู
สุดยอด
นะโอ้โหนี่กิ่งยังออกดูมาดูที่กิ่ง
โอ้โห
มาดูที่กิ่ง
มาดูที่กิ่งมาดูที่
นี่กิ่งยังออกเห็นไหม
กิ่งยังไม่ตาติด
นี่ โอ้โหแล้วดูที่ออกเห็นพี่เขาบอกว่าเนี่ยออกยังออกแล้วยาวด้วย เนี่ย พี่แล้วอย่างนี้จะออกลูกก็ออกตรงกิ่งนี้เลยเหรอ
ห้อยลงมาเลยแหละ
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าเป็นลูกมันจะเป็นไงพี่
ก็ลูกก็จะอยู่กับกิ่งย้อยกันมันอยู่แถวเนี้ย
โอ
กองกันไว้เลย
้
อ๋อตอนนี้คุณชุมยาจองสิคะใช่ไหมคะ
ครับครับจองไว้เลยครับ <laughs> ครับเนี่ยดูสิครับ
กะไว้เลย เก็บง่ายเก็บง่ายเพราะมันอยู่ที่โคน
โอ้ออกที่โคนเลยเนาะ ทุกต้นเลยทุกต้นเลย ครับ ครับ สุดยอดสุดยอด นี่วันนี้นะครับพาพี่น้องมาลุยสวนเนี่ย ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ เจริญอินทรีย์พันธุ์นะครับล้วนๆเลยครับนะครับ นี่น่าอย่างนี้นะพี่ ถ้ายังไงรวยๆแล้วแบ่งๆกันบ้างนะ
เนี่ยก่อนใช้ปุ๋ยนะ ก่อนนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเนี่ยช่อมันไม่ยาวแต่เดี๋ยวนี้ใช้ปุ๋ยแล้วช่อยาว แล้วก็แข็งแรงกว่ากันเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะแตกต่างกันมากเลย ใช้เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใช้เนี่ยมันไม่ดกมันไม่ช่อมันไม่เยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ช่อบางครั้งแตกซ้อนเลยกลายเป็นสองช่อคู่ก็มีเยอะแยะ เนี่ยตอนนี้นะเลยใช้ปุ๋ยตัวนี้เห็นแล้วโอ้โห เยี่ยมแล้วไม่มีที่ไหนที่จะดูแล้วนะปุ๋ยตัวนี้แตกต่างกันเยอะเยอะมากๆถ้าคุณไม่ใช้นะคุณจะเสียใจนะเนี่ยถ้าได้ใช้เมื่อไหร่แล้วจะถามถึงโอ้โหปุ๋ยตัวนี้เนี่ยมันสุดยอดสุดยอดจริงๆ
เอาโชว์ปุ๋ยหน่อยโชว์ปุ๋ย
ปุ๋ยตัวนี้แหละครับชื่อว่าปุ๋ยอะไรปะปุ๊
ปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์
ชนิดน้ำ
พาณิชย์น้ำเนี่ยชนิดน้ำแล้วก็นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะปีหน้าจะใส่ปุ๋ยเม็ดด้วยเนี่ย
หัน หน้ากัน ครับเอาคู่หัน
ป้า
ปีหน้าจะใส่ปุ๋ยเม็ดด้วยเนี่ย
หันมาทางกล้อง
นี่เจอสิ่งมหัศจรรย์อีกแล้วเจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
นะคลอดก่อนกำหนด <laughs> วรณีบอกคลอดก่อนกำหนดเนี่ยมะม่วงใจแตก
ม่วงใจแตก
เขาเรียกว่า อะไรนะท้องก่อน
<laughs> คือ เล็กๆก็จะมีลูกแล้วเห็นไหมมะม่วงใจแตกนะถ้ามีใจแตกนี้ทั้งสวนดีไหมพี่เนี่ย <laughs> นะครับที
ยกเว้นเจ้าของ
โอ้ยเจ้าของใจไม่แตก
ยกโอ้โห
ครับ
เลยวะใจรักเดียวใจเดียวนี่โอ้โหนี่พี่ อันนี้ก็คือ พันธุ์อะไรนะพี่
อันนี้มันเป็นเจ้าคุณทิพย์ครับ
ปลูกเล่นๆใช่ไหมเห็นบอกปลูกเล่นๆ
ปลูกเล่น
ปลูกเป็นบางต้น
ดูดิ
ๆคือ
เอง
มันจะเป็น ช่วยเขียวผสมช่อได้ดี
อ๋อเอาไว้ล่อแมลง
ล่อแมลง
นี่ไว้ล่อแมลงโอ้โหถ้าเราดูแล้วดูกล้องแพนนี่สวยมากเลยดูดิ
อ๋อ เอาไว้ล่อแมลง
โอ้โหนี่ดูนี่ เอาไว้ล่อแมลงเนี่ยออกดอกขนาดเนี้ยพี่คิดดูสิเนี่ย ทำไมสวยงามขนาดนี้นะ เราปลูกไว้ล่อแมลง
แต่ไม่เคยเห็นมะม่วงที่ไหนออกช่อขนาดนี้เลยอะ
โอ้โหนี่มายืนนี่นะคุณอ้อยเนาะ
แทบจะไม่มีใบเลย
สุดยอดมากเลย ครับ อ่ะเรามาถ่าย
เฮ้ยเป็นลูกแล้วด้วยเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราดูมะม่วงออกลูกเป็นคนไหม เอาเรามาถ่ายภาพกันดีกว่าเนี่ยโอ้สวยมากเลยครับเนี่ยครับ ด้านนี้นะครับให้กล้องแพนมาดูเลยครับด้านนี้ก็คือ เจ้าคุณทิพย์ นะครับดอก เยอะมากๆนะครับ แล้วด้านหลังดอกก็เยอะอีกพันอะไรพี่ข้างหลัง
น้ำดอกไม้ครับ
เอ้ากล้องไม่ค่อยแพนจากเจ้าคุณทิพย์ไปดูน้ำดอกไม้นิดนึงนี่แดงๆนี่คือเจ้าคุณทิพย์นะครับแดงๆคือเจ้าคุณทิพย์
เอาไว้ล่อแมลง
ไว้ล่อแมลงครับนะครับ แล้วดูนะครับเขียวๆนี่คือ
อัน
อะไรพี่
นี้น้ำดอกไม้ครับ
น้ำดอกไม้นั่นแสดงว่า ปุ๋ยน้ำเจริญอินทรีย์พันธุ์ของเราเนี่ยนะครับ ไม่จำกัดพันธุ์อะไรแต่ขอให้ได้ใช้เถอะติดดอกติดลูกเต็มต้นอย่างที่เราเห็นนะครับสุดยอดไหม
ไม่ ครับ
สุด
สุดยอด
สุดยอด
ยอด
สุดยอดมาก
แต่ ทีนี้ ถ้าสุดยอดไปกว่านั้นนะคนทำต้องเป็นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พี่สมพงษ์นี่สุดยอดนะนี่เห็นไหมครับ โอ้โหดูเลยนะวันนี้ ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอเกิดมา20กว่าปีเพิ่งไล่ทหารปีที่แล้วไม่เคยเจอแบบนี้เลย
<laughs> และอาหารแบบนี้นะ
ครับ นี่